ไปติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติกันเนี่ยค่ะ มื้อนี้เสนอในตอนพระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุขค่ะ
พระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆ ต่อไปได้ พระองค์จึงทรงพระราชทานความช่วยเหลือ และแนวพระราชดำริการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขเรื่อยมา โดยนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด พร้อมพระราชทานพระบรมราโชบายในการดำเนินมาตรการต่างๆ ด้วยทรงห่วงใยประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยจำนวน 36 คัน รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษจำนวน 5 คัน รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลจำนวน 2 คัน รวมทั้งรถต่อพ่วงชีวนิรภัยจำนวน 6 คัน เพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนามในการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง พระราชทานชุด PPE แบบเสื้อคลุมกันน้ำชนิดใช้ครั้งเดียว ชุด PPE แบบชุดหมีกันน้ำชนิดใช้ครั้งเดียว และชุด PPE แบบเสื้อคลุมกันน้ำชนิดใช้ซ้ำได้จำนวน 3 รุ่น รวม 700,000 ตัว และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 122 ล้านบาท ในการจัดหารถยนต์และอุปกรณ์การแพทย์ดังกล่าว เพื่อกระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานรถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลคันแรกในประเทศไทย ที่มีระบบ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ทันสมัยที่สุด ให้แก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อนำไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางการแพทย์ ในการป้องกันดูแลสุขภาพอนามัยประชาชนอย่างครบวงจร และรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ